ยง ดักปลานิลเอ้ยดักปลาตะเพียนครับ ดูผลงานมาดูผลงาน
ปาด
คนจริงไม่พูดมาก ชี้ถ่ายยาวๆเลยนะ ยาวเลยยาวเลย เดี๋ยวโชว์ คือ โอ้รอบเดียวจบ
ศูนย์พันศูนย์พันปลาเขา
มันจะปลาตะเพียน ปลาตะเพียนธรรมชาติ พ่อได้ตารอบเดียวจบเลยพ่อแล้ว ผมบ่ได้ปลานิลเลยจะไปแห้งบ่อยากได้ปลานิล
พูดนี่ที่จริงล่ะ
มันติดอยู่ไปข้างหลังหู
ติดไหมติดไหมบ่
ไปปลดดอกเรือข้างในพ่อเนาะ
เออเออ
ปลดดอก ไปแก้ไล่มอง มาแล้วไปแก้ไปแก้มองน้องหู
บ่อยู่นี่บ่มีหรอบ่ บ่มีหรอบ่อยู่นี่
บ่มีดอกอยู่ที่บ่มี
บ่มีหรอกไป ไปดึงไล่มองไม่เรื่อยบ่บาดเนี่ย
ฮะ
ไปปลดแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆบ่มอง
เออจะไล่รถเด็กไปแก้หูตนนะหู
โอเค ดูผลงานครับดูผลงาน
ไปแก้ไว้ถูก
เต็มเรือ ของจริง
โอ้ยมันติดจะบนจะพื้นทั้งปุ่นสิดึงมา
อุ้ยตกใจเบิด
นี่ตัวนึงนี่อีกตัวนึงนี่ ขายาวๆนะหัวปูขายาวๆ อ่าขา นี่อีกหนึ่งตัวโอ้ตัวน้อยปล่อยมันตัวนี้ตัวน้อย
โอ้ย
ทิศอีกแล้วบ่
ไม่เอาเอาแล้วมันติดเพียอยู่เลย
แหละพันครับแหละพันมาลงได้เลยครับ
มองใหม่ตั้งเรื่องทิศทาง เรื่องลมบไดิกินได้เนี่ย ไปได้โอเค บายบาย ของธรรมชาตินะครับ ไม่ได้โม้ เลือดคือปิวไปหน่อยเร็ว ไปของจริงของจริง รอบเดียวเต็มเรือ มองแปดเซน โอ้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 
ว่างว่างลงเลย
ว่างได้บ่
เออ
ให้ดูให้ดู ให้ดู เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย คลิปนี้